สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะให้สองหนุ่ม พี่จอนกับไทเลอร์มาช่วยแม่ตัดใบกล้วยนะคะ เราจะลองทำข้าวต้มมัดดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่จอนกับไทเลอร์จะช่วยแม่ทำจะรอดไหมคะโอ้เก่งจัง ตัดอีกครับหลายๆ ประมาณห้าประมาณห้าก้านนะครับ ต้นอื่นด้วยก็ได้ครับ ต้นเดียวตายหมดพอดีเอาวางไว้ตรงนี้ครับ วาง
Oh, it broke a bit.
It's okay. คว่ำใช่ไหมก็ตัดแบบนี้ครับ
Okay.
ตัดให้มันถึง
Ooh.
ครับไม่เป็นไรแม่จะพับ มัน
Should I just keep going?
พับได้
Both sides?
ได้ทั้งสองข้างเลยครับทำตากันโอเคพอแล้วครับ อีกข้างหนึ่งระวังมันโดนเสื้อมันจะเปื้อนให้มันไปทางนี้ข้างหลังเธอครับมีอีกไหมพี่จอน
อืม
แต่ข้างล่างนี่ก็ได้ตรงนั้นนะนะ
อันนี้มันเป็น hard แล้ว
เหรอมันกลัวมันไม่พออ่ะมันไม่ใช่เหรอมันโอ้โหโอเค
Oh, it's leaking.
ไม่เป็นไรครับ
Okay, thank you.
วันนี้เอลลี่ไม่อยู่นะคะ เพื่อนพาไปเล่น ice skating ค่ะ เดี๋ยวพี่จอนก็ต้องออกไปเหมือนกันค่ะ มีนัดกับเพื่อนเหมือนกัน แต่ว่าพี่จอนมาช่วยแม่ตัดใบกล้วยก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดใบตองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบนบ้านนะคะ เพราะว่าข้างหลังบ้านแดดร้อนนิดหน่อยค่ะ ตอนกลางคืนอากาศเย็นค่ะ ตอนกลางวันถ้ามีแดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ไปเลย เราแช่ข้าวเหนียวกับถั่วแดงไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราไม่มีถั่วดำนะคะ เราใช้ถั่วแดงแทน โอเคพี่จอนใส่กะทิครับค่ะแล้วเธออยากคนไหม
Sure. ใส่ทั้งหมดไหม
ครับผมหมดเลยครับ โอเค พอไหม ไม่น่าจะพอใช่ไหมอ่ะอีกกล่องหนึ่งก็ได้ ไม่แน่ใจว่าพอเดี๋ยวเราจะให้กะทิมันแตกมันก่อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลครับ คนไปเลยดูแก๊สซี่ยังมีไหมโอเค ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาล อุ้ยก็เยอะมาก
Dad would love this.
พลั้งมือเข้าไปน้ำตาลเยอะมากค่ะทุกคนเกลือนิดหน่อยโอเคน้ำตาลเยอะมาก แบบนี้ครับ ครับ อือฮึครับกะทิเยอะจัง จะเคี่ยวให้กะทิมันแห้ง โอเคโอเคไทเลอร์ใส่อันนี้ไหม
How do I
ไม่เทครับ
like
อือฮึเทไปเลยครับ
like all of it?
อือฮึโอเค ก็จะคนครับ แล้วก็ให้กะทิแห้งนิดหน่อย แล้วเราก็จะเอาไว้ให้มันเย็น มันจะหวานมาก
ทำไมทำไมไม่ใส่ถั่วอยู่ข้างในข้าว
ครับ มันต้องเป็นแบบนั้นครับ เป็น dessert dessert ได้ลูกชายสองคนมาช่วยนะคะ วันนี้ คุณไทเลอร์กับพี่จอนคุณไทเลอร์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
I, I'm thirteen now, and I'm turning fourteen this year.
Really?
Yeah.
เก่งจัง อยู่อยู่ชั้นอะไร คุณไทเลอร์อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
I'm what year?
อือฮึ
Uh, I'm in year eight.
ไทเลอร์อยู่มสองค่ะตอนนี้ ที่เมืองไทย year eight เราเรียกว่ามสองครับ เป็น high school พี่จอนอยู่มอะไรครับ
See?
มสี่
ไม่รู้
มหก
หก
พี่จอนอยู่ year สิบสองนะคะ ที่นี่เรียก year สิบสองค่ะ พี่จอนอายุ สิบเจ็ด เรียนจบม หก ปีนี้ค่ะ
I don't even talk to him much.
อ้าว
Because I don't see you.
ใช่ สิ
Yeah, because I, I the only times I like see him is when we're walking to different classes.
โรงเรียน อือฮึ
Really, I don't know. <laughs>
Say hi to Johnny sometime
Yeah, of course.
or you just ignore him?
I, I
He ignores me.
<laughs>
Stop lying.
He doesn't he doesn't
<laughs>
โอเคคนไปเธอชอบวิชาอะไรที่สุดเธอเหรอวิชา is subject อือฮึ
The subject, yeah, I know.
ชอบวิชาอะไรครับ
Um, probably history or science.
โอ้เก่งจังเลย
Science is science. My science teacher is definitely very chill.
นะ
Mm-hmm.
โอเคพี่จอนชอบอะไรครับ วิชาอะไร
ไม่รู้
อะไรวะไม่รู้ แต่พี่จอนพี่จอนอุ้ยแต่ไทเลอร์สอบก่อนปิดเทอมไทเลอร์ได้คะแนนวิทย์เอ่อคณิตนะคะ
ไม่
ที่หนึ่งของห้องค่ะ แล้วพี่จอนก็คณิตคณิต is a math
Yeah.
พี่จอนก็เรียนคณิตเก่งมากเลยนะคะ สอบได้ที่สองของชั้นม หก ค่ะ
Mm.
เก่งมากเลยอ่ะ แต่เธอชอบ engineering ใช่ไหมคุณไทเลอร์เออคุณพี่จอนเธอชอบ engineering and stuff like that, right?
I don't have it.
Mm-hmm. Yeah.
พี่จอนชอบเกี่ยว กับวิศวกรรมค่ะ
I do.
ไทเลอร์จะชอบเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ค่ะ มีแฟนหรือยังคุณไทเลอร์
No, you should be asking him. He's like the eighteen year old.
เอาก็ต้อง พี่จอนมีแฟนหรือยัง
ไม่บอกไม่รู้
ไม่บอก มีมีไม่บอกด้วยค่ะ
ไม่ผมไม่รู้
พี่จอนถ้าพี่จอนมีแฟนนะคะพี่จอน
How do you not know?
ต้องเลือกเอ่อผู้หญิงที่มีต้นมะม่วงที่บ้าน
Uh-huh.
<laughs> ใช่ไหม
Yeah.
ถ้าใครมีต้นมะม่วงที่บ้านแล้วก็ที่บ้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่จอนมีโอกาสได้เป็นแฟนพี่จอนค่ะ เพราะว่าพี่จอนชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับ <laughs> กับมะม่วงจิ้มพริกเกลือมากค่ะ
Mm.
ถ้าแล้วถ้าถ้าเธอมีแฟนแฟนเธอต้องทำอะไรเป็นไทเลอร์นะคะ
Yeah.
ถ้าใครถ้าใครอยากเป็นแฟนไทเลอร์นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ต้มมาม่ากับทอดไข่เจียวได้ เป็นแฟนไทเลอร์ได้ค่ะ เพราะว่าไทเลอร์ชอบกินมาม่ากับไข่เจียวมาก
Mm-hmm.
ใช่ไหมคุณไทเลอร์
Anybody who understands English is not good. <laughs> Is gonna know what I really said.
หืม หืมใช่ไหมคุณไทเลอร์
Problem.
แค่แค่แค่ทำไข่เจียวให้เธอกิน กับต้มมาม่าให้เธอกินก็เป็นแฟนได้แล้วใช่ไหม
Mm-hmm.
ชอบกินอะไรครับเธอชอบกินอาหารไทยอะไรคุณไทเลอร์
Ideal.
ไข่เจียวพี่จอนชอบกินขนมเอ้ยชอบกินอาหารไทยอะไรมากที่สุดครับ
<laughs> Oh, I like those salty things, like the apple, like the green apple things.
แอปเปิลเขียวเหรอเธอเลยชอบแอปเปิลเขียวพริกเกลือ
Mm-hmm. Those ones are really good.
โอเคพี่จอนชอบชอบอาหารไทยชอบกินอะไรครับ
Yeah.
ก๋วยเตี๋ยว
Mm-hmm.
อืมแซ่บๆไหมเผ็ดๆไหมต้องเผ็ดไหม
Yeah.
อันนี้ข้าวเหนียวเราก็ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้มันเย็นนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ จะตัดใบตองนะคะ จะทำความสะอาด ใบกล้วยนะคะอย่าเพิ่งฉีกคุณไทยแล้ว น่าจะประมาณเท่านี้ใช่ไหม
It's a little bit longer, isn't it?
เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วไทเลอร์คุณไทเลอร์ก็เช็ดนะ Can you measure like this?
Um,
Big this big. แบบนี้
like,
แบบนี้ครับ วางไว้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่เล็บเข้าไป เห็นไหม
um,
ตอนนี้มันโอเค พี่จอนนะไปให้จอนหนึ่ง
Audi. Mm, Audi. I think I messed up. The end.
แม่จะเช็ด
Oh.
ให้แม่ที่มันฉีกเสร็จแล้วให้แม่แม่จะเช็ดครับ ขอบคุณครับพี่จอน
ครับผม
เก็บไว้ก่อน พี่จอนน่าจะ ได้กินตอนที่มันเสร็จแล้วค่ะ เพราะจอนมีนัดกับเพื่อน จอนน่าจะต้องไปเร็วนี้ค่ะ
Wait, John, where are you going?
ผม
ทำเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวของเราค่ะ เดี๋ยวแม่จะลองก่อนเด็กๆ
Um, what? <laughs>
แม่จะลองก่อนว่า
Cheap.
ทำได้ไหม แม่ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบนี้ โอเค เราจะใส่แค่ช้อนเดียวประมาณนี้ โอเค ทำยังไงต่อวะทีนี้ ช่วยด้วย ทำยังไง
<laughs> How do you, how do you expect me to know?
<laughs> You expecting me to know? เอาง่ายๆนะแบบนี้แหละ
Then do you staple it?
แบบนี้แหละง่ายๆไม่ต้องเซฟแค่เราทับ ไว้ด้วยกันบนนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวก็นึ่ง โอเคทำแบบนั้นเลยอะทำไป
Oh,
ทำเป็นไหมคุณไทเลอร์ โอเคจอนจอน
Do I need two for it?
Just two yep นี่ครับ
No, no.
โอเค วางไว้แล้วก็ fold this to this
Oh, that.
เอาไว้ไม่ได้แค่ตรงนี้แค่ครึ่งนี้อย่างนี้นะแล้วก็
Mm-hmm.
fold this one back ไม่ต้องไปบีบมันนะ เดี๋ยวมันออกแล้วก็ทำแบบนี้
Mm-hmm.
แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็เก็บไว้แบบ
Mm-hmm.
นี้
Where'd the thingy go?
แบบนี้ไม่ให้มันเปิดเห็นไหมนี่ได้แล้ว แบบนี้แหละง่ายๆดี พี่จอนในช้อนอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ
No.
Okay, Mom, will this second one like work?
อ่ะจอนนี่
Does the second one have to be smaller?
Yeah, second in size be smaller.
Okay.
ทำเป็นไหมพี่จอนอันนี้แม่จะสอนแย่แย่มันจะหกมันจะไหลออกมา
Do we play?
แบบนี้ใช่ไหม
Do, do we pull the bigger one?
แค่มาถึงตรงนี้ก่อนครับ มาถึงแค่นี้แล้วก็อันนี้มาอย่างนี้
Mm-hmm.
แล้วก็อันนี้ครับ แบบนี้ ง่ายๆ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็สุกเหมือนกันนั่น
Is this good, Mom?
แหละ ครับเก่งมากคุณไทยเหรอโอเค
Oh, no.
ห่อข้าวต้ม <laughs> ทำให้เป็น แบบนี้แหละง่ายดี เอช้อนเราหายไปไหนอันหนึ่งว่าอ๋อรู้แล้วพี่จอนถามหาช้อนไม่บอกเลยว่าเฮ้ย
Me.
อืมแม่ถามว่าช้อนอยู่ไหน
ไม่รู้ผมไม่ได้ดูมัน
ใส่ให้เหรอเยอะใส่เองไหมเนี่ยทำแบบนี้มาแค่ครึ่งให้ห่อนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนให้แบบนี้ก่อน แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งห่อข้าวต้มง่ายๆ <laughs> ปกติเขารวมกันสองอันนี้คุณไทยละปกติเขาใส่สองอันแบบนี้แล้วก็มัด แต่เราไม่มีอะไรมัดไง เราก็เลยต้องทับ กันเอา
Air tie?
น่าจะละลายไหมไทยละ
<laughs>
ตรงนี้ก็ได้พี่จัน
Maybe. I think that's Ellie. Hmm? All bent. Not going to lie.
อันนี้ของใครทำไม
That's okay.
อันนี้ของใครทำไมมันทุเรศอย่างนี้
Most likely mine.
อ๋อถ่ายแล้ว
Don't know though.
พอๆกันทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็ทำไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ข้าวต้มเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณไทเลอร์เอาไปนึ่งค่ะ โอเค คุณไทเลอร์
Alright, let's get it done.
ใส่ฝาด้วยครับ
Yep.
โอเค ไปเลย
Mm-hmm.
วางดีๆครับอู้เก่งมากคุณไทเลอร์เราน่าจะรอประมาณ สามสิบ นาทีครับคุณไทเลอร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้าวต้มมัดไทเลอร์ถือจานสิคุณไทเลอร์ถือจานถือจานเราจะไปดูว่าโอ้มันสุกแล้วคุณไทเลอร์ว้าวมันดูดีมาก ดูดีมากเลยค่ะ โอเค here you go ไทเลอร์เอา ไปให้พ่อก่อนไหมหรือว่าจะเอาไปก่อนก็ได้
Thank you. Dad.
Mm. What did you guys make it out of?
Coconut milk and sticky rice.
And what are the little beans? Red bean?
Yeah, red bean. Okay, yeah.
Copy.
Bye.
Already feeding.
อร่อยไหมคุณไทเลอร์
No, they um, but they've been obviously they've been trying to
Yes.
อร่อยไหมพี่
I guess this like
Yeah.
usual part.
พ่ออีกไหมพ่อ
In my trap.
พ่อสองอันเลยค่ะ
And I'm gonna make it a bit more food. Yeah. Well, yeah, I'll see how they go anyway.
อร่อยไหมคะคุณพ่อ
อร่อยมากครับขอบคุณ